รถ Porsche ที่วางเท้าฝั่งคนนั่งนะครับ จะมีช่องสำหรับชาร์จโดยเฉพาะเลยเป็นช่องจุดบุหรี่อยู่นะครับ เสียบมาในช่องนี้ได้เลยครับ CTEK จะเริ่มทำการชาร์จแล้ว โดยที่คุณไม่ต้องบิดกุญแจเลยครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการชาร์จแบตเตอรี่สำหรับรถ Porsche วิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ โดยใช้ Comfort Indicator Cig Plug นะครับ อุปกรณ์เสริมสำหรับรถ Porsche โดยเฉพาะครับ ถ้าเป็นรถ Porsche รุ่นเก่านะครับ แบตเตอรี่เปิดฝากระโปรงมา คุณก็สามารถที่จะมาคีบแบตเตอรี่ข้างหน้าได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่นะครับ อันนี้เป็น 997 Carrera นะครับ แบตเตอรี่ก็จะอยู่ในนี้ฮะ ก็ต้องเปิดฝาพลาสติกนี้ออกมาก่อน แล้วก็ค่อยเอา CTEK นะครับ คีบที่ขั้วแบตเตอรี่ แต่วิธีที่ง่ายกว่านี้นะครับ ไม่ต้องมาเปิดฝากระโปรงรถ ไม่ต้องมาเปิดฝาพลาสติกอันนี้ออกมา เราใช้ตัวนี้ครับ Comfort Indicator Cig Plug นะฮะ เสียบนี้แทนหัวคีบเลยครับ แล้วก็เอาจุกสีแดงนี้ออก แล้วเดี๋ยวเราไปเสียบในรถครับ ใน Porsche 911 Cayman แล้วก็ Cayenne นะครับ อาจจะเป็น Panamera ด้วยที่วางเท้าฝั่งคนนั่งนะครับ จะมีช่องสำหรับชาร์จโดยเฉพาะเลย เป็นช่องจุดบุหรี่อยู่นะครับ ก็พอเราใช้ตัว Cig Plug นี้เสร็จแล้วเนี่ยก็เสียบมาในช่องนี้ได้เลยครับ จะเห็นว่าพอเราเสียบแล้วก็ CTEK จะเริ่มทำการชาร์จแล้ว โดยที่คุณไม่ต้องบิดกุญแจเลยครับ ตอนนี้ไม่ได้เสียบกุญแจรถ Porsche คันนี้อยู่นะครับ เพราะว่ารถ Porsche เนี่ยช่องจุดบุหรี่ต่อตรงเข้ากับแบตเตอรี่เลยทำมาสำหรับชาร์จโดยเฉพาะเลยครับ
รถ Porsche บางรุ่นที่จุดบุหรี่ก็อยู่ด้านหลังครับ
และถ้าเกิดคุณไม่ได้ใช้ไม่ได้ชาร์จอยู่นะฮะ อุปกรณ์ Cig Plug Indicator เนี่ยเสียบทิ้งไว้เนี่ยก็จะบอกระดับไฟในแบตเตอรี่ด้วยนะครับ บอกสถานะกระพริบแดงก็คือไฟต่ำกว่า 12.4 โวลต์ครับ เหลืองก็คือไฟอยู่ระหว่าง 12.4 กับ 12.7 เขียวก็คือไฟสูงกว่า 12.7 โวลต์ ถ้ากระพริบแดงเมื่อไหร่ก็ว่าแบตเตอรี่ไฟอ่อนแล้วก็ต้องชาร์จครับ วิธีชาร์จก็เปิดอันนี้มาแล้วก็ต่อกับ CTEK เลยครับ ในขั้นตอนที่ 3 นะครับ เครื่องจะร้อนถึง 70 องศา เนื่องจากกำลังชาร์จด้วยกระแสสูงสุดถึง 5 แอมป์นะครับ ก็ไม่แนะนำให้วางบนเบาะนะครับ เพราะว่าจะร้อนเกินไปครับ แนะนำให้วางตรงที่วางเท้านะครับ หรือว่าวางบนพื้นนอกรถก็ได้ครับ จะเห็นว่าเราต้องทิ้ง CTEK ไว้ข้างในฮะ แล้วก็ปิดประตู แต่ว่าอย่าปิดประตูสนิทนะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้สายไฟหักได้ครับ ถ้าเกิดจะเอา CTEK มาวางข้างนอกเนี่ย มันยาวไม่พอครับ มันขาดไปนิดเดียวฮะ ทีนี้ทำยังไงถ้าจะเอา CTEK มาวางนอกรถนะครับมีสาย extension ครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์ออปชั่นเสริมนะครับที่เพิ่มความสะดวกในการชาร์จ นี่เอามาต่อกับ ด้านนี้นะเอา Cig Plug ออกก่อนนะครับ สาย extension เนี่ยจะยาว 2.5 เมตรครับ ลดกระจกลงมานิดนึงครับ ไม่ให้ทับสายไฟจนหัก แล้วก็สามารถที่จะวางเครื่องชาร์จไว้ข้างนอกได้ครับ อุปกรณ์ที่ผมใช้สาธิตวันนี้มีอะไรบ้างมาดูกันนะครับ อันนี้เป็นชุดชาร์จ Porsche นะครับที่เราแนะนำครับหนึ่งก็คือ CTEK MXS 5.0 นะครับ เครื่องชาร์จที่ขายดีที่สุดนะครับ ที่ชาร์จได้ทั้งมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถยนต์ครับ แล้วก็ต้องมีอุปกรณ์ Cig Plug ตัวนี้นะครับ ชาร์จผ่านที่จุดบุหรี่ของ Porsche ก็คือต่อกับ 5.0 อันนี้ ผมใส่ bumper เคสซิลิโคนกันลื่นกันรอยนะครับ ก็เลยเป็นสีดำแบบนี้นะครับ แล้วก็ ที่ทำให้เพิ่มความสะดวกนะครับ เอาเครื่องชาร์จไว้นอกรถได้ ลอดสายผ่านกระจกได้ ก็คือใช้สาย extension ยาว 2.5 เมตรครับ เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับ Porsche ของคุณ เลือก CTEK ครับ ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สั่งซื้อออนไลน์ได้ที่ www.aprtech.co.th หรือโทร 0814077310